สวัสดีครับ พี่น้องชาวโลกครับ สวัสดีครับ คิดถึงผมมาดิ ผมสัมผัสได้ <laughs> สัมผัสได้เองนี่แหละครับ จริงๆสัมผัสพิเศษ ลางสังหรณ์เซนส์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมันมีอยู่ทุกคนนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะด้านไหน นะครับ แล้วจะเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของมันไหม อยู่แค่นั้นแหละครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาเปิดไพ่ของคนเกิดวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสาม นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันครับ อ่ะ หยิบสิบใบครับ ตามหลักโภชนาการครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อยากมา จะเอาไหมใบที่สิบเอ็ด ตามมาเนี่ย ถ้าดีเอาไม่ดีไม่เอา ไม่ดีครับ <laughs> ไม่เอา ชัดๆ อ่ะ อ่ะ มาดูกันครับ ใบแรก Temperance Temperance เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตหักมุม ชีวิตหักเห อ่า Lover เป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ คาราคาซัง ครึ่งกลางๆ ไม่จบ อ่า The Moon นี่ได้ไพ่ใหญ่เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สามใบแล้วนะ เจ็ดเหรียญ อ่า เจ็ดเหรียญนะครับ ห้าถ้วย สิบถ้วย หนึ่งไม้เท้า กิมไม้ที่เชี่ย <coughs> คิงเหรียญแล้วก็ คิงดาบนะครับ เห็นกันชัดนะครับ นิดนึง อ่า ก็เรียง เรียงไพ่เขาเรียกว่า Celtic Cross Celtic Cross เนี่ย เรียงแบบนี้ครับ จริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้ แต่มันตกขอบ <laughs> ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ดูภาพรวมๆนะครับ Temperance Lover The Moon The Magician เป็นไพ่ใหญ่นะครับ ส่งผลในด้านดี หรือด้านลบ หรือด้านลบ <laughs> ไม่ใช่ลบ หรือด้านลบอ่ะ จริงๆในความเป็นจริงอ่ะดี หรือไม่ดี ผิดหรือไม่ผิด มันไม่มีจริงครับ มีแต่คำว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ อ่าอยู่ที่คุณจะมองนะครับ Temperance คือไพ่ แห่งการปรับเปลี่ยน ชะตาหรือว่า ความหักเหของชีวิตนะครับ ซึ่ง มันยังเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะกำหนดเองได้ถ้ารู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มันจะมี มาเองอ่ะเนี่ยยิ่งมี The Magician เนี่ยเป็นไพ่หมอดูเนี่ย เป็นไพ่นักมายากลไพ่ของเทพสื่อสารไพ่ของการสัมผัสพิเศษเนี่ยคุณจะรู้ได้เองเลยครับว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านไหนดีหรือไม่ดีนะครับ Lover ก็เป็นไพ่ใหญ่นะครับไพ่ใหญ่ อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆค้างๆคาๆไม่จบไม่สิ้น The Moon เนี่ย คือความวิตกกังวลอ่าคิดมากคิดเลอะเทอะคิดไปใหญ่คิดไปเยอะเนี่ย Magician คือรู้สึกได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีอ่ะคุณจะรู้สึกได้เองนะครับแต่ถ้าให้เรามองจากภาพนะครับ จากภาพ ภาพที่ไม่สบายตาที่สุดก็คงจะเป็น สามใบนี้อ่ะ เห็นไหมครับไพ่ยิปซีเนี่ยสื่อสารง่ายจากการมองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ยิปซีอ่ะ จะแม่นมากถ้าคนที่มีคนที่จับมีจิตที่นิ่งนะครับจิตที่นิ่งพอโดยเฉพาะคนที่มาสัมผัสเองจับเองครับคนที่จะดูดวงกับผมอ่ะอ่าถ้าเป็นไม่ได้ผมบอกมาเลยคุณต้องมาจับด้วยตัวเองดีที่สุดซึ่งจริงๆก็ดูดูดูผ่านออนไลน์ผมก็ดูอยู่ เยอะนะครับบ่อยนะครับ นั่นคือหมายถึงนานมาแล้วนะตอนนี้ไม่ค่อยมีตอนนี้ลูกค้ามีน้อยมาก น่าจะสามเดือนสี่เดือนคนนะประมาณนั้นนะ แล้วมันจะอยู่ยังไง คือแทะฝาบ้านกินไงครับหญ้าเยอะแถวบ้านก็กินเข้าไปครับถ้ามี ตอนนี้เริ่มพัฒนามากินผักบุ้งแล้วครับ <laughs> อ่ะนะครับโดยภาพรวมอ่ะมันจะมีไพ่ที่แนวโน้ม ไปในด้านดีมากกว่าไม่ดีนอกจากว่ามันเรื่องของจิตเรื่องของวิธีคิดนะครับ The Moon แล้วก็ห้าถ้วยนะครับห้าถ้วยมันก็ยังแปลหมายหมายถึงว่ามันครึ่งครึ่งกลางคุณไม่เด็ดขาดคุณไม่ชัดเจนหนึ่งไม้เท้านี่คือการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมันสอดคล้องกับ The Temperance น่ะ อ่าอย่างวันเนี้ย ผมรับจ้าง อ่ารับจ้างขับรถนะอ่าบอกเลยครับผมรับจ้างขับรถเพราะว่า ตอนเนี้ย อ่าสิ่งที่ผมรักคือการช่วยเหลือคนด้านโหราศาสตร์ด้านสถิติด้านอะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่ผมรักและผมก็จะทำมันจนตายด้วยซ้ำแต่ยังช่วงเนี้ยมันไม่มีลูกค้าลูกค้ามันน้อยลูกค้ามันเห็นภาพว่ามันน้อยมากผมก็ต้อง อ่า อะไรทำได้ก็ทำนะครับ ไม่ได้เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือว่าเราควรจะปรับ อะไรอ่ะ เมื่อกี้พูดถึงหนึ่งไม้เท้าใช่ไหมหนึ่งไม้เท้าเลขหนึ่งคือการเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นคือทุกครั้งทุกทุกครั้ง ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะ คนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ชอบไม่ชอบการเริ่มต้นใหม่ไม่ชอบอะไรที่เป็นครั้งแรก ที่ตัวเองไม่รู้อะครับนะครับโดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าแค่การปรับตัวครับส่วนมากก็ปรับตัวกันไม่ค่อยได้หรือว่า ถอดใจกันง่ายๆเออนะครับผมก็เคยเป็นเพราะผมก็เคย ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มหนุ่มมากหนุ่มหนุ่มน้อยนี่หนุ่มเหลือน้อยแล้ว ก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมสะสมประสบการณ์ชีวิตมาผมรู้เพียงแต่ว่า เราต้องการมีความสุขเท่าที่เราจะหาได้ ตราบที่ยังสังขารเรายังมีอยู่นะครับ มนุษย์ทุกคนสิ้นสุดกันที่ความตายนะครับไม่มีใครหลบพ้นเพราะฉะนั้น ผมไม่สนใจเรื่องการปรับตัวผมบอกกับตัวเองเหมือนผมจะบอกกับทุกท่านทุกท่านที่รับชมผมอยู่นะครับว่า กูก็อยากจะรู้เหมือนกันแม่งจะเป็นไงเออ อะไรจะเกิดแม่งให้มันเกิดกูก็อยากรู้เหมือนกันแล้วมันจะเกิดอะไรอืมผมจะท่องอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมเจออะไรกดดันปัญหาทำให้รู้สึกว่าผมต้อยต่ำหรือย่ำแย่ ผมก็จะบอกกับตัวเองว่า คุณภาพชีวิตกูต้องดีกว่านี้ ท่องเลยครับผมบอกเลยผมบอกลูกค้าทุกคนที่ดูผมแล้วเกิดความไม่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ตกจิตตกหลอกหลอนอย่างเงี้ยผมบอกนะครับว่า อย่าได้เอ่ยคำลาอย่าได้เอ่ยคำที่ ดูถูกตัวเองลบหลู่ตัวเองอย่าได้คิดว่าเรากระจอกอย่าได้คิดว่าเรา ไม่มีความสามารถหรือคิดว่าเราไม่สวยไม่หล่อไม่รวยไม่ไม่ต้องสนใจครับเราคือเราครับคนทุกคนมนุษย์บนโลกทุกคนเหมือนกันหมดคือมีค่าเท่ากันครับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ที่ว่า คุณนะครับคุณจะเอาความคิดไปใส่ให้เขายิ่งใหญ่หรือให้เขาเท่าคุณหรือให้เขาต้อยต่ำกว่าคุณมันมีอยู่แค่นั้นครับคือเรื่องจริง เราจำเป็นต้องคิดแบบนี้นะครับเพื่อให้เราอยู่อย่างมีความสุขเพราะว่า ความทันสมัยของเทคโนโลยีหรือ อ่าจิตใจคนน่ะคนที่มันเติบโตมารุ่นใหม่ วิธีคิดวิธีการอะไรเก่าๆที่มันไม่ทันการมันก็ไม่ได้มีการไปใช้มันก็ทำให้คนที่ เป็นรุ่นใหม่ต่อต้านอะไรที่เป็นรุ่นเก่าก็เรื่องของมันมันเป็นปัญหาของสมองมันจะต่อก็ต่อมันไปไม่ต้องสนใจมันนะครับทำจิตใจให้มันนิ่ง อะไรจะเกิดมันต้องเกิดเพราะ ความจริงมันก็คือความจริงครับถ้าคุณโกหก เริ่มด้วยการโกหก คุณจะต้องโกหกไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณจะถูก ตัวเองนั่นแหละต้อนตัวเองเข้ามุมไปเอง นี่แหละเกิดความเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคนบอกว่าถ้าคุณพูดความจริง ทุกครั้งที่มีเรื่องอะไรคุณพูดความจริง คุณแทบไม่ต้องจำเลยว่าคุณพูดอะไรไว้กับใครมั่ง เพราะทุกอย่างมันคือความจริง คุณไม่ต้องหาทางที่จะผำเพศให้คุณดูดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แน่นอนนะครับ หนึ่งเริ่มต้นนะครับ ผมก็เหมือนกันเริ่มต้น มันจากผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้ มีปัญหาตลอดเวลา ผมก็ไม่สนใจ เพราะว่า ทุกคนเกิดมาต้องเจอปัญหา ใครไม่เจอปัญหามันอะประหลาด <laughs> อย่าไปได้ไปคบมันไอ้คนนี้มันคนประหลาด ทุกคนมีปัญหาหมดนะครับ ขอให้กำลังใจกับทุกๆท่านนะครับ นี่ภาพดีๆนะครับ ความรักสิบถ้วยในความรักที่เต็มสมบูรณ์แบบคิงเหรียญเป็นด้านการเงิน ถ้าคุณศักยภาพคุณคิดว่าคุณมีอะไร แมจิเชียนเนี่ยคือศักยภาพเยอะมาก หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันคือคนเรียนเก่งนะครับ แต่ถ้าคุณเรียนไม่เก่ง ศักยภาพของหนึ่งไม้เท้านั่นคือคุณจะมีพรสวรรค์หลายด้านมาก อยู่ที่ว่าคุณจะค้นหาไหม เออ คุณจะค้นหาไหม หรือคุณ เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คุณ คุณต้องถามตัวเองว่ากูเกิดมาเพื่อทำอะไร กูเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งไหน กู กูเกิดมาเพื่ออะไรนี่แหละครับ เพื่อสิ่งไหน แค่นั้นเองครับ หาตัวเองให้เจอครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องเรียนสูง เรียนหนัก เรียนมาก เรียนให้เก่ง ต้องมีครอบครัวที่ดี ต้องมีเส้นมีสาย เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวนี้คือคุณทำสิ่งที่คุณรักให้มันมีความสุขที่สุด ทำสิ่งที่คุณรักคุณที่คุณรักนะครับ ให้มันมีคุณภาพให้มันดี ผลงานดีรายได้มันก็ดีตามมา แค่นั้นเอง ความสำเร็จก็จะค่อยๆตามมานะครับ ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นมากมายนะครับ บนโลกนี้ อ่ะ ตอนนี้เราจะมาดูภาพรวม ที่ อ่า ย่อลงมา คือเรื่องแรกคือเรื่องการงานนะครับ มันมีหนึ่งไม้เท้าอันเดียวไม่ได้หมายความว่างานมันจะย่ำแย่ มัน มันคือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นเนี่ย เทมเปอเรนต์มันก็บอกอยู่แล้วว่า บางทีคุณอาจจะเริ่มต้นมาเป็นอาทิตย์แล้วก็ได้ เริ่มต้นใหม่แต่ยังปรับตัวไม่ได้ หรือคุณได้เปลี่ยนแปลงแล้วมันเจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่นะครับ แต่เชื่อผมเถอะ นี่มันคือเรื่องจริงนะครับ ถ้าคุณจะเอาเงินเดือนระดับ ห้าหกหมื่น หรือเป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนน่ะ แน่นอนครับ คุณต้องเจอกับความยากของสิ่งนั้นแน่ๆครับ ถ้าคุณต้องการงานสบายที่มันทำและสบายใจ ทำงานน้อยพักผ่อนเยอะนะครับ รายได้มันไม่ดีตามหรอกครับ คือเราต้องได้อย่างเสียอย่างครับ อย่าโลภครับ มันคือเรื่องจริง อ่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เรื่องการงานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อยู่ที่ว่าหนึ่งไม้เท้า ผมประมาณเอาเองว่าอยากเริ่มต้นงานใหม่ อยากเปลี่ยนงานใหม่ อยากทำงานอะไรที่มันตรงใจ เดี๋ยวนี้เราพูดกันตรงๆเลยว่า ทำ ทำมาหากินด้วยอาชีพเดียวอ่ะ มันพอกินนะครับ แต่มันไม่พอใช้ พอกินหมายความว่าอะไรครับ ก็ไว้ใช้กินอยู่ได้นะครับ แล้วก็ใช้หนี้ ตอนนี้หรือจะใช้เนี่ย จะใช้เพื่อทำบุญ จะใช้เพื่อท่องเที่ยว จะใช้เพื่อ อ่า ช่วยเหลือญาติพี่น้อง หรือว่าจะใช้เพื่อ หาความสุขให้ส่วนตัวให้ตัวเองเองอ่ะมันไม่ค่อยพอมันไม่ค่อยเหลือครับอย่างเจ็ดเหรียญนี่ยังไม่ถือว่าการเงินย่ำแย่นะอ่ะข้ามเรื่องการงานไหมนะครับการงานก็ มันอยู่ที่ว่าคุณทำอะไรนะครับเรื่องวิตกกังวลมีได้ทุกคนนะครับเรื่องคาราคาซังครึ่งๆกลางๆไม่จบ ก็ขอให้คุณเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยว แค่นั้นเองครับ ทุกอย่างมามันต้องจบครับมันจะจบช้าจบเร็วมันอยู่ที่ว่า ปัจจัยนะครับปัจจัยหรือสิ่งสิ่งที่มันจะนำไปสู่สิ่งนั้นนะครับว่ามันจะเสร็จช้าเสร็จเร็วอ่านะครับต่อมาเรื่องการเงินเรื่องการเงินเจ็ดเหรียญคิงเหรียญถือว่าการเงินไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานนี้อยู่หรือไปออกไปทำงานที่อื่นมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคิงเหรียญเนี่ยชัดเจนครับพ่อค้าคนที่ ค้าขายเต็มๆอ่ะธุรกิจหมุนกันเป็นร้อยล้านพันล้านอันเนี้ยตามตำรานะครับแต่ว่าคนที่ดูผมอยู่เนี่ยอาจจะไม่ถึงแต่ไม่ถึงได้เป็นหลักแสนหลักสามแสนแปดแสนห้าแสนห้าหมื่นสองหมื่นสี่หมื่นเก้าสี่หมื่นเจ็ดอะไร แต่ละคนไม่เท่ากันครับก็ถือว่าเป็นเศรษฐีได้นะครับเรื่องการเงินจากความสามารถเฉพาะตัวเรื่องความมีเสน่ห์ของคุณเรื่องวิธีคิดของคุณนะครับเรื่องศักยภาพที่คุณมีแล้วก็ อันนี้คือสิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณ คุณจำเป็นต้องปล่อยของนะครับปล่อยออกมาให้หมดครับ เพื่ออะไรครับกินดีอยู่ดีถ้าคุณคิดว่าเงินมันสร้างชีวิตที่คุณดีอยู่ดีคุณก็จงทำอะไรก็ได้ที่มันให้เงินเยอะๆแล้วคุณจะได้กินดีอยู่ดี ถูกถูกต้องไหมเข้าใจนะครับอ่ะ ต่อมาเรื่องของความรักนะครับห้าถ้วย สิบถ้วย Lover มันเกี่ยวเนื่องครับมันเกี่ยวพันนะครับ ผมจะแปลว่า ห้าถ้วยเป็นความรักที่ครึ่งกลางจบไม่ลง มันเหมือนมันมีคู่มีชีวิตที่สดใสรออยู่แล้วแต่ดันมีรักมาแทรกซ้อนอืมมีคนมาปิ๊งมีคนมาแหม อ่าฮะน้องจ๋าอืมเฮียจ๋านั่นแหละประมาณนั้นแหละคิงเหรียญนี่แหละตัวเป๊ะ เป๊ะแปลว่าอะไรอ่ะ ก็ ตอนเด็กๆไง แกว่งเป <laughs> ผมก็นอนเปตอนเด็กๆจนลูกหลานผมเลี้ยงผมก็เลี้ยงด้วยเปครับอืม คนละอย่างแล้วนั่นมันมันมันแกว่งเปแล้ว <laughs> แปลว่าทุ่มทุนทุ่มเท เอาเงินทุ่มหัวหักเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนั่นแหละคือไพ่คิงเหรียญนะครับความรัก คุณต้องการ คนรวยอ่ะมาเป็นคู่มาเป็น อะไรอ่ะผู้สนับสนุนให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้แหละครับผมก็คิดครับ แต่ผมแก่แล้วคงคงไม่มีใครจะมาสนใจหรอกอืม สำหรับคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับอย่าดูถูกศักยภาพตัวเองครับ มันต้องแลกครับ ซึ่งก็เยอะอะครับ อย่างลูกค้าผมเป็นผู้หญิงเนี่ย เอ่อ ลูกค้าผู้หญิงมันเยอะอยู่แล้วครับ การดูดวงเนี่ย อายุเฉลี่ย สิบแปดถึงสี่สิบ เนี่ย จะเป็นผู้หญิงประเภทอย่างนี้แหละครับ นานมาแล้วนะ ถ้าพูดถึงยุคหลัง อ่า ห้าปีผ่านมาเนี่ย ระดับ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เนี่ย เขาจะพึ่งพาตัวเองส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นความคิดของคนรุ่นใหม่ รุ่นเก่าๆอ่ะ แล้วก็แฝงอยู่ในคนรุ่นใหม่ยุคปัจจุบันนะ ยังไงก็อยากมีคนเลี้ยง มีคอนโด มีบ้าน มีรถหรูให้ มีเงินเดือนให้ใช้ฉลุงเต็มที่ เสร็จแล้วก็ อ่า ป๋ามาก็ตรงพีให้ป๋าซะ อืม สะดือ <laughs> สะดือเล็กๆจะแนบหน้า อืม นั่นแหละครับ เพลง ใช้ร่างกายใช้สังขารไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ระวังเจ้าของสังขารเขาจะเอาคืน เวลาเขาเอาคืนก็เหมือนในข่าวครับ ดูเอาแล้วกัน ช่วงนี้ผัวฆ่าเมีย เมียฆ่าผัว ฆ่าผัวเก่ายิงพี่ ยิงเมียใหม่อะไรของมันก็ไม่รู้ อืม มันเป็นพลังลบ ผมดูไว้ผ่านๆแล้วผมก็ไม่สนใจ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกอย่างมันเริ่ม เริ่มจากความรัก เริ่มจากความลุ่มหลงนะครับ พึงพอใจกันเพียงภายนอกนะครับ คิดไม่ตกจะเอาไงดีเนี่ยความรักเนี่ยไม่ต้องคิดหรอกคาราคาซังอย่างนั้นก็ปล่อยให้มันคาราคาซังอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวทางออกก็เจอเองอ่ะ ถ้าคุณคิดจะหาทางออก ถ้ามันหาทางออกไม่เจอคุณก็ออกแม่งทางเข้าไปเลย จบ อืม ง่ายๆ <laughs> นะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะ โรคซึมเศร้านะครับ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินทางเพศ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นได้หมดนะครับ รักสวยรักงามมากเกินไป อืม ไปศัลยกรรมไปโบ๊ะมาไปอะไรมา บวม พัง เละ เน่า <laughs> เป็นได้หมด อ่า โรคของความเครียด ความตรึงเครียดจริงจังกับชีวิตมากไป ใส่อารมณ์ทุกวิธี ใส่อารมณ์ทุกเรื่อง สู้ชีวิต อยากจะถามว่าแล้วถ้าชีวิตมันสู้กลับมึงจะทำไง <laughs> ตั้งตัวไม่ทัน ผมเจอ ผมก็เป็นคนสู้ชีวิต แต่ผมไม่เคยประกาศ ผมไม่ชอบประกาศ ผมไม่ว่ากูสู้ กูสู้ กูสู้ ผมไม่ครับ แม่งได้ยินแล้วแม่งสู้กลับ ผม <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะสู้ แต่ไม่แสดงออก <laughs> นี่คือวิธีการของผม ห้าถ้วยความรักมันครึ่งครึ่งกลางๆ มันเหมือน อ่ะ ผมมองเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ คุณมีเข้ามาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว มาในรูปแบบเพื่อน มาแบบคนสนิท มาตีเนียนเนี่ย แต่ความรักที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย คุณกำลังวัดว่าคุณจะไปทางไหน เออ ไปวัดครับ ถ้าอยากวัดก็ไปที่วัด วัดอะไรก็ได้ที่ใกล้บ้าน แล้วก็ทำบุญถวายสังฆทานซะ ปัดเป่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นออกไป แล้วการวัดครั้งนั้นจะเห็นคุณค่า จะเห็นทางออกเองนะครับ โรคซึมเศร้าก็ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ฟุ้งซ่านถึงขั้นเลอะเทอะ สะกดจิตตัวเอง อะไรที่ไม่เกิดก็คิดจนมันเกิดอ่ะ เออ ว่างอ่ะที่เราอ่ะ ว่างมากอ่ะ ว่างมากก็ไปตัดหญ้าไปเช็ดถูหลังคานะหลังคามันสกปรกอ่ะเออไปนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่อยากทำคลิปยาวมากแต่มันก็ยาวทุกทีแหละพูดบ่อยๆมันก็ยาวทีผมต้องการ ให้มันเห็นทั้งรอบด้านนะครับมันเป็นแนวทางของท่านนะครับแนวทางของท่านที่ปฏิบัติท่านจะเจออะไรและท่านต้องทำไง ซึ่งผมก็อยากจะย้ำว่าถ้าผมดูไปแล้วอ่ะมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรืออ้าวได้ใบนี้ว่าจะเป็นงั้นทำไมเป็นอย่างนี้ผมก็จะมาตีความให้ท่านอ่ะชัดเจนว่าอ๋อเพราะมันเป็นอย่างนี้มันมีไพ่ตัวนี้ไงมันส่งผลนี้คุณคิดแบบนั้นคุณคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับสอบถามกันมาได้ผมไม่กัดหรอก ถึงผมจะดู character โจร เออมันก็จะภายนอกครับจริงผมเป็นคนอ่อนโยนสุภาพมากมาก โคตรมาก เฮ้ย อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับเครียดกับทุกสิ่งทุกอย่างเครียดกับกับงานการอะไรก็แล้วแต่เครียดกันอยากให้มีความสุขทุกครั้งที่ดูคลิปของผมนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดที่ไม่ถูกใจไทยบางคนก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้น ให้ท่านเห็นแนวทางของชีวิตผมไม่ต้องการดูดวงเหมือนหมอดูคนอื่นที่ทักนู่นทักนี่แล้วมึงก็ให้เขาเว้งว้างแล้วมึงก็ให้เขาจิตตกจิตหลอนไม่มีครับถ้าผมจะทักอะมันต้องมีวิธีแก้ครับอ่ะอย่าง The Moon เนี่ย The Moon บางทีคุณก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดีที่ทำงานคุณมีแต่คนติฉินนินทาอ่ะอย่างงานอย่างวันนี้ผมไปอ่ะรับจ้างไปให้ไปทำนี้อยู่ที่ที่นี่ แม่งการเมืองเข้าแทรกการเมืองเข้าแทรกหมายถึงมีเด็กนายมีลูกพี่มีลูกน้องมึงไม่มีเจ้านายมึงไม่มีเจ้านายคุ้มหัวมึงไม่มีเส้นมึงก็ไปทำงานอย่างนี้ให้มันเหนื่อยกว่าอย่างเงี้ย มึงทำงาน เด็กเส้นเขาดำสองสามชั่วโมงมึงก็ทำไปเจ็ดแปดชั่วโมงอะไรแบบนี้ ผมซึ่งผมไม่ชอบ สิ่งที่ผมไม่ชอบมันจะถูกดีดออกไปเอง เพราะฉะนั้นมันไม่ดีดผมก็จะดีดผมออกมาเองผมเคารพตัวเองเสมอเคารพความรู้สึกตัวเองเสมอ แล้วอยากจะย้ำว่า ท่องไว้ครับ ถ้าคุณเกิดทุกข์คุณบอกเลยว่าคุณภาพชีวิตเราต้องดีกว่านี้ให้ได้ นะครับรักตัวเอง อย่าดูถูกตัวเองให้กำลังใจตัวเองเยอะๆอย่าได้ถอดใจอย่าได้เอ่ยคำลาเพราะทุกคนต้องตายอยู่แล้วไม่ต้องรีบได้ตายตามธรรมชาติดีที่สุดครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถือว่าเราคุยกันในฐานะเพื่อนครับเพื่อนพี่น้องลุงป้าน้าอาอะไรก็ได้ ใครอยากรับผมไปอุปการะมั่งก็อืมมาติดต่อมานะครับ <laughs> รับรองได้ว่าชีวิตคุณจะไม่มีความเหงาซึมเศร้าอีกต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับรักทุกคนมากๆรักทุกคน ที่รักตัวเองสวัสดีครับ